จัดมาให้แล้วตามคำเรียกร้อง ลัดคิวแบบด่วนๆ กับรีวิวของ Samsung Galaxy A ห้าสอง S ห้า จี รอบนี้จะมาบอกทริคในการถ่ายภาพแบบแชะเดียวเอาอยู่ ไม่ต้อง retake หลายช็อตด้วยครับ หลังจากที่ Samsung ครับได้เปิดตัวครับประกาศราคาวางจำหน่ายของ Galaxy A ห้าสิบสอง S ห้า จี ออกมานะครับว่าเขาออกมาที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท อันนี้หลายคนก็เลย request กันเข้ามาหลังไมค์นะครับทั้ง อินบ็อก ทั้งอะไรบอกว่าอยากดูรีวิวแล้วนะครับว่ามันโอเคหรือเปล่าคุ้มไหมจะเลือกไปเลือกซื้อกัน เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยลัดคิวมาให้เลยครับกับรีวิวของ Samsung Galaxy A ห้าสิบสอง S ห้า จี จุดเด่นของมันก็ยังมาครบเหมือนเดิมครับกับหน้าจอ Full เอช ดี นะครับ Super AMOLED ที่มี refresh rate สูงนะครับมาพร้อมกับลำโพงคู่สเตอริโอนะครับเสียงดังฟังชัดแน่นอน และก็ยังมีมาตรฐาน ไอ พี หกเจ็ด ทนน้ำทนฝุ่นได้เหมือนเดิม พร้อมลุยนะครับจะเป็นหน้าฝนแบบนี้ก็ไม่มีปัญหา แล้วก็ยังมีกล้องหลังถึง สี่ ตัวนะครับพร้อมให้ใช้งานทุกโหมดทุกระยะหลายๆฟีเจอร์เนี่ยเรียกว่าเข้าไปใกล้นะครับตระกูลของ Samsung Galaxy S แล้วเลยทีเดียวเดี๋ยวจะขอเริ่มนะครับเรื่องของกล้องถ่ายภาพกันก่อน เพราะว่ารอบนี้อย่างที่บอกว่าทั้งตัวชุดเลนส์นะครับความละเอียดฟังก์ชันฟีเจอร์เนี่ยใส่มาแน่นมากๆ ตัวกล้องหน้าเซลฟี่ความละเอียดสูง สามสิบสอง ล้านพิกเซลนะครับผมส่วนชุดกล้องหลัง สี่ ตัวนะครับเซ็นเซอร์หลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซลพร้อมกับกันสั่น โอ ไอ เอส ตัวกล้อง ultra wide ถ่ายภาพมุมกว้างครับความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซลมีกล้อง macro ห้า ล้าน และกล้อง depth sensor อีก ห้า ล้านพิกเซล จุดเด่นที่เป็นฟีเจอร์หลักของตัว Galaxy A ห้าสิบสอง S นะครับรอบนี้ก็คือในโหมดกล้องถ่ายภาพเนี่ยเราสามารถจะเลือกใช้งานครับทั้งโหมด Fun ที่ทาง Samsung นะครับไปจับมือกับ Snapchat มีพวกฟิลเตอร์ต่างๆให้เราเลือกใช้งานกันเพียบนะครับนี่นะครับเห็นไหมอ่ามีโหมด Fun นะครับฟิลเตอร์มีหลายแบบมีหัวแตงกวาด้วยคืออะไรวะ เนี่ยหัวแตงกวานะครับจะอัดคลิปถ่ายภาพนิ่งก็สามารถทำได้นะครับแล้วก็มีฟิลเตอร์ใหม่ๆมาเพิ่มเรื่อยๆด้วยนะครับเนี่ยครับเห็นว่ามีฟิลเตอร์ใหม่มาเพิ่มมาเรื่อยๆนะครับสำหรับโหมด Fun ของ Samsung Galaxy A ห้าสิบสอง S ห้า จี นะฮะและอีกโหมดหนึ่งก็คือตัวของ Single Take นะครับที่บอกว่าแชะเดียวอยู่หมายความว่ายังไงนะครับก็คือตอนนี้ เอ ไอ มันพัฒนาขึ้นเวลาจะจับภาพเลือกช็อตเอามาทำเป็นวิดีโอหรือทำเป็นคลิปแบบย้อนกลับไปกลับมานะครับอันนี้คือได้เป๊ะแม่นยำกว่าเดิมนี่ครับเดี๋ยวลองให้ดูนะครับกับ Single Take นะฮะ ผมจะกดแชะเดียวไปเลย จับ ผ่านไปแล้ว สิบ วินะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเมื่อเราถ่ายเสร็จนะครับ มาดูปั๊บ เนี่ยครับ มันก็กำลังจะเปลี่ยนไปเรื่อยตอนนี้ได้มาเป็น สิบ แบบแล้วนะครับ จากคลิปสั้นๆตะกี้นี้ กดแชะเดียวเท่านั้น มาดูกัน ปึ๊บ นี่นะครับ คุณจะได้ภาพช็อตที่เขาเลือกมาให้นะครับ เอาไปแปลงเป็นขาวดำ เห็นไหม มีช็อตแบบวิดีโอ reverse ช็อตเจ๋งๆ เท่ๆ ไง ตัดได้โอเคมากเลยเนี่ยนะครับ ก็เห็นนะครับว่าจากแชะเดียวตะกี้นี้ถูกแปลงออกมาเป็น สิบ ช็อตนะครับ นี่เลยตามนี้เลย มีให้เลือกหลายแบบนะครับ ไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนท่า pose ถ่ายใหม่ ลองเปลี่ยนมุมดูซิ คือเหมือนกับอารมณ์เหมือนตู้สติ๊กเกอร์สมัยก่อน มาถึงปั๊บ จัดไปเลยจะกี่ช็อตกี่ท่าก็ตามนะครับ ภายใน สิบ วินาที แล้วก็จะได้เป็นภาพออกมาแบบนี้นะครับ พร้อมกับคลิปเอาไปแชร์ต่อได้ทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นครับไม่ว่าคุณจะไปเที่ยวนะครับ จะนั่งทานอาหารอยู่ในร้าน หรือว่าจะนั่งทำงานอยู่ที่บ้านที่โต๊ะ work from home นะครับ ก็สามารถตั้งเลยปั๊บกดแชะเดียวนะครับ จะเปลี่ยนท่านั่งเปลี่ยนอะไรก็ตามเนี่ย ได้ช็อตเอามาแชร์ต่อตามโซเชียลทันทีนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะผมที่ลองถ่ายมา นี่ครับ ตะกี้ช่วงนี้มันเราก็มีการปรับมาตรการแล้วนั่งทานอาหารในร้านได้นะครับ เนี่ยผมก็ตั้งกล้องไว้เฉยกดแชะเดียวปุ๊บ ก็จะได้เป็นช็อตมาหลายๆแบบ นี่นะครับ เห็นไหม โพสท่าไปเรื่อย มีคงมีคลิปออกมาให้ใช้งานนะครับ นี่ นี่ครับ เวลาไปเดินเที่ยวก็ซึ่งก็เที่ยวก็ได้นะครับ นี่เห็นไหมครับ เป็นคลิปมีมาให้พร้อมเอาไปแชร์ต่อได้ เห็นไหม นี่ครับ จะนั่งทำงานนะครับ ก็ไม่มีปัญหาครับ นี่ไง เห็นไหม โอ้โห ดูดิ คือเราถ่ายเป็นคลิปนะครับ แต่มันเลือกช็อตที่แบบเป๊ะๆมาอัตโนมัตินะครับ เห็นนะ ดูดิ ช็อตผงช็อตเผลอก็มีให้เห็นปะ เฮ้ย เจ๋งอะอย่างเจ๋ง อย่างเจ๋ง ส่วนใครชอบถ่ายวิดีโอนะครับผมรอบนี้กันสั่น โอ เอส นะครับทำงานร่วมกับ Super Steady ทำให้เราสามารถถ่ายคลิปวิดีโอที่มีความเนียนนิ่งได้นะครับ จากที่ลองมารอบนี้เหมือนกับภาพจะนิ่งกว่าเดิมครับ ผมลองเดินขึ้นบันได เดินไปตามเส้นทางต่างๆ ก็คือตัววิดีโอนั้นดูนิ่งดู smooth เหมือนกับใส่ตัวไม้กันสั่นหรือ gimbal เอาไว้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ช่วงนี้นะครับมีแบบกิจกรรมไปออกกำลังกายไปออกทริปกัน หรือว่าถ่ายน้องหมาน้องแมวนะครับ บางทีต้องวิ่งตามอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ใช้ตัว Super Steady นะครับในการถ่ายวิดีโอได้และที่บอกว่าตัวของซอฟต์แวร์กล้องนะครับรอบนี้พัฒนาขึ้นมาใกล้เคียงกับ Galaxy S Series นั่นเพราะว่าพวกฟังก์ชันฟีเจอร์เพิ่มเติมครับอย่างเช่นในโหมดอื่นๆ ตอนนี้นะครับโหมด Pro ของการถ่ายภาพ แต่เดิม Galaxy A จะโดนกักเอาไว้นะครับปรับได้แค่บางอย่างเท่านั้น แต่ว่ารอบนี้นะครับ A ห้าสิบสอง S ห้า จี เราสามารถจะเลือกปรับตั้งแต่พวก Shutter Speed นะครับ สามารถเลือกเปิด Shutter ได้นานถึง สิบ วินาทีนะครับผม แล้วก็ปรับพวกค่า White Balance พวกค่ามาตรฐาน Highlight Shadow นะครับ หรือว่าพวกโทนสี Saturation มีให้เลือกปรับเพียบ Auto Focus มีให้หมดเลยนะครับ นี่คือโหมด Pro ของการถ่ายภาพนะครับ ยังไม่หมดครับ โหมด Pro Video ก็มา เนี่ย โหมด Pro Video นะครับ ก็สามารถปรับตั้งค่าได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่ไง เลือกปรับเลยเรื่องของ Shutter นะครับ ไอ เอส โอ Auto Focus พวกนี้ครับมีให้ปรับหมดเลย ส่วนที่เหลือก็จะเป็นพวกโหมดถ่ายภาพบุคคลนะครับ Portrait Super Slow Motion Hyperlapse นะครับ แล้วก็พวก Slow Motion ใครอยากถ่ายคลิปประมาณไหนต้องการโหมดอะไรนะครับ เรียกว่าตอนนี้ Galaxy A มีให้ครบแล้ว ส่วนกล้องหน้าเซลฟี่ สามสิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ ตรงนี้นอกจากถ่ายภาพได้ละเอียดคมชัดแล้วเนี่ย ก็ยังสามารถเลือกปรับมุมครับ เป็นมุมปกติหรือมุมกว้างหน่อยนึง ส่วนการถ่ายวิดีโอเราก็สามารถจะเลือกถ่ายที่ความละเอียดสูงสุดถึง สี่ เค ได้ด้วยนะครับ ที่ สามสิบ เฟรม ส่วนใครที่เป็นสาย vlog นะครับ ชอบถ่ายคลิปเล่าเรื่องราวพวกนี้นะครับ ตัวกล้อง A ห้าสิบสอง S ห้า จี เนี่ยในโหมดวิดีโอเราสามารถจะเลือกถ่ายนะครับ อัดไปเลยปึ้ง เสร็จแล้วเลือกสลับไปกล้องหลัง สลับมากล้องหน้า ปรับไปใช้เลนส์ ultra wide ก็ได้ในคลิปเดียว โดยไม่ต้องตัดต่อหรือว่าหยุดอัดแล้วบันทึกใหม่ เดียวกันครับในโหมด Full เอช ดี หกสิบ เฟรมนะครับ ก็ยังสามารถสลับกล้องหน้าหลังได้ แต่ว่าเลนส์ที่ใช้งานได้จะมีเฉพาะเลนส์หลักของตัวกล้องหลังเท่านั้นนะครับ นี่นะฮะ อันนี้คือย้อนแสงเลย แดดจัดมาก เดี๋ยวมาฝั่งนี้แทนแล้วกันนะฮะ นี่จะได้เห็นว่าโอเค สภาพแสงประมาณ นี่ นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดตัวกล้องหน้านี่ เวลาย้อนแสงเขาจะมีการโฟกัสใบหน้าผมอยู่ทำให้สว่าง แล้วก็ข้างหลังก็จะไม่ได้โอเวอร์เกินไปมากนะครับ การคมชัดสุดก็ลองเลือกปรับเป็น ยู เอช ดี นะครับ หรือว่า โฟร์ เค ได้ เช่นเดียวกันครับ สลับได้เหมือน ต้องการคมชัดเบอร์ไหนนะครับ Full เอช ดี อาจจะไม่พอไปตัดต่อไม่ไหวก็เลือกเป็น โฟร์ เค เผื่อไปทำต่ออีกทีหนึ่งก็ได้นะครับครับ สลับหน้าหลังเดินถ่ายได้ตามปกติเลยครับ อาจจะเบื่อ Super Steady นะครับ กับการถ่ายขึ้นลงบันไดแล้วใช่ไหม รอบนี้เดี๋ยวมาลอง เซิร์ฟสเก็ตกันดูแล้วกัน ผมว่าโอเคนะครับผมภาพถือว่าเนียนนิ่งใช้ได้ทีเดียว แต่นี่ต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้มีเซิร์ฟสเก็ตเลย <laughs> นี่คือเดินมาครับผมแค่ทำท่าเหมือนเฉยๆแกว่งแขน ก็เหมือนเราเล่นเซิร์ฟสเก็ตแล้วเพราะว่า super steady นะครับ ภาพนิ่งไหม และด้วยอากาศช่วงนี้นะครับผมมันก็เดี๋ยวฝนก็มาและแดดออกนะครับ พวกนี้เราไม่ต้องกังวลเพราะว่าตัวของ A ห้าสอง S ห้า จี มาพร้อมกับมาตรฐานทนน้ำทนฝุ่น ไอ พี หกเจ็ด นะครับ จะเจอฝนโปรยปลายลงมาก็ไม่ใช่ปัญหา เพราะว่าตามมาตรฐานของ ไอ พี หกเจ็ด นะครับ ถ้าเกิดเราทำเครื่องหล่นลงไปในน้ำบุ้ม ก็ยังสามารถหยิบกลับขึ้นมาได้นะครับ และใช้งานต่อไม่พัง และถ้าเกิดแดดออกมาก็ไม่ต้องกังวลครับ เพราะว่าหน้าจอของ A ห้าสอง S ห้า จี เนี่ยความสว่าง แปดร้อย nit เผื่อใครต้องการออกไปถ่ายรูปช่วงกลางวันต้องการแสงดีๆนะครับ อันนี้ก็สามารถจะเอาไปถือเล็งได้สบายๆนะครับ เพราะว่าความสว่างระดับนี้นะครับ สามารถสู้กับแสงแดดได้สบายๆสำหรับขนาดหน้าจอนะครับก็อยู่ที่ หกจุดห้า นิ้วเป็น Super AMOLED นะครับ Full เอช ดี Plus ก็คือความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ คูณกับ สองพันสี่ร้อย พิกเซล อัตรา refresh rate นะครับสูงสุดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์สามารถจะเลือกปรับในการตั้งค่าได้ และก็จะมาพร้อมกับกระจกหน้าจอที่เป็น Gorilla Glass ห้า ทนทานรอยขีดข่วน ส่วนของ ซี พี ยู นะครับ รอบนี้ก็ปรับมาใช้เป็น Qualcomm Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด จี นะครับ เป็นชิปเซ็ตตัวใหม่ รองรับการใช้งาน ห้า จี ด้วยนะครับ และก็ยังมาพร้อมกับ แรม แปด กิกะไบต์ หน่วยความจำภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ระบบปฏิบัติการนะครับเป็น One ยู ไอ สามจุดหนึ่ง บน Android สิบเอ็ด นะครับ ฟังก์ชันฟีเจอร์ทุกอย่างนี่ให้มาครบๆนะครับ เรื่องของการใช้งาน shortcut ต่างๆครับ การแบ่งหน้าจอ รวมถึงตัว Edge Panel นะครับ ที่เราสามารถจะปัดจากด้านข้างออกมา แล้วก็เปิดแอปที่เราตั้งค่าไว้เป็น shortcut ใช้งานบ่อยๆได้ครับ หรือว่าทำตัวของแอปแบ่งหน้าจอเป็นแอปคู่หรือแอป pair ก็สามารถจะเซฟเก็บเอาไว้แล้วก็เรียกมาใช้งานได้เช่นเดียวกัน ตึ๊บ นะครับแตะตั้งค่าเอาไว้ อาจจะเลือกใช้แอปไหนมาก็แค่แตะแล้วลากมา ปั๊บวางไว้เท่านั้นเองนะครับ ส่วนการแบ่งหน้าจอระหว่างแอปนะครับ เราก็สามารถจะทำได้ไม่ยากครับ แบบนี้ Multi Window นะแบ่งหน้าจอ รอบนี้ก็มี option ให้เลือกหน้าจอด้านล่างได้เลยนะครับ คือสะดวกขึ้นกว่าเดิม ไม่ต้องมาไถหา เพราะว่ามี list มาให้เรียบร้อยแล้ว Play Store นะครับ คราวนี้ก็ถ้าเกิดอยากจะสลับหน้าจอบนล่างก็ทำได้แบบนี้ แตะตึ๊กตรงกลางนะครับเนี่ยพอแบ่งหน้าจอเรียบร้อยนะครับ ต้องการจะเซฟเก็บเอาไว้ก็แค่แตะตรงกลางนะครับ แล้วก็กดปุ๊บ ตัวแอปก็ถูกเก็บไว้ที่ Edge Panel นะครับ กลายเป็นแอป pair เรียบร้อย เวลากดเรียกใช้งานก็เด้งมาสองหน้าต่างพร้อมกันแบบนี้ แล้วก็แน่นอนครับว่าจะหมุนพลิกไปทางไหนก็มีการแบ่งหน้าจอให้ตรงตามสัดส่วนที่เราต้องการใช้งานครับ ตั้งหรือนอนก็ได้ และตัว Edge Panel นะครับยังสามารถจะเลือกหรือว่าปรับเปลี่ยนการใช้งานได้อีกหลายรูปแบบนะครับ อย่างเช่นเราสามารถเข้าไปที่การตั้งค่านะครับ ตรงนี้นี่ไงมีให้เลือกนะครับ จากที่เป็นแอปอย่างเดียวนะครับ อาจจะเลือก Contact มาครับ รายชื่อติดต่อ การจับภาพหน้าจอ สภาพอากาศ หรือว่าเครื่องมือต่างๆ เช่นเข็มทิศนะครับ แบบนี้ก็ได้ หรือว่าตัวของคลิปบอร์ดครับ ก็สามารถเรียกออกมาใช้งานได้นะครับ พอถึงเวลาเราปัดออกมาจากด้านข้างแล้วแบบนี้นะครับ ก็แค่สไวป์อีกทีหนึ่ง ก็เปลี่ยนเป็นเครื่องมือการจับภาพหน้าจอนะครับ ถัดไปก็จะเป็นพยากรณ์อากาศนะครับ มีพวกเครื่องมือนะครับ เราสามารถจะเลือกเปลี่ยนได้นะครับ เข็มทิศนะ หรือว่าจะเป็นไฟฉาย ไม้บรรทัด แบบนี้ก็ได้ คราวนี้ก็ใช้ง่ายเลยนะครับ อยากจะไปวัดไปทาบอะไรนะครับ คือเลือกเครื่องมือได้หลายแบบนะครับ แล้วก็มีตัว water level นะครับ วัดระดับน้ำได้ด้วยนี่ไงเห็นนะ อย่างถ้าเกิดเราวางด้านหน้าพอดี มันก็จะอยู่ตรงกลาง เหมือนกับที่วัดระดับน้ำเขียวๆนึกออกใช่ไหม ส่วนเรื่องของประสิทธิภาพ ซี พี ยู และการเล่นเกมนะครับ เจ้าชิป Qualcomm Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด จี ห้า จี ตัวนี้นะครับ เป็นชิป gen ใหม่ เพราะฉะนั้นเรื่องของประสิทธิภาพและการ render ต่างๆ ทำได้ดีครับผม ลองดูคะแนนใน benchmark กันได้นะครับ ส่วนตัวเกมนั้น ถ้าเกิดเปิด พับจี ขึ้นมา frame rate ดันไป Ultra ได้เลยนะครับ แต่พอเป็น อาร์ โอ วี นะครับ คือทุกครั้งเลย อัปเดต ซี พี ยู ช้ามากนะครับ ทำให้เวลาเราเข้าไปโหลดเล่นเนี่ย เลยยังไม่มีโหมด frame rate สูงให้เลือกใช้งาน คงต้องรอ patch หน้าครับ เห็นว่าจะมีการอัปเดตครั้งใหญ่ ก็หวังว่าจะมาพร้อมกับการรองรับ frame rate สูงบนชิปเซ็ต Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด จี นะครับ แล้วเกมอื่นเป็นยังไงบ้างครับ Genshin อาร์ โอ เอ็กซ์ หรือว่าตัวของ Marvel นะครับ ลองดูตัวอย่างกันได้ คือด้วยพลังของชิปเซ็ตอะเหลือๆอยู่แล้ว
I need a weapon. I need consumables.
An enemy has been defeated. Double kill. Shut down. An ally has been defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
Insolent! Now you shall perish! Shine down! There is no escape! Inazuma shines eternal!
ส่วนพลังเสียงลำโพงคู่สเตอริโอนะครับผมก็ลองฟังกันได้จากตอนที่เล่นเกมไปแล้วใช่ไหมครับ และยังสามารถจะเลือกปรับนะครับตัวของระบบเสียง Dolby Atmos ได้อีกนะครับ นี่เลือกเปิดปิดได้นะครับ แล้วเข้าไปตั้งค่าเพิ่มเติมได้ด้วย ต้องการจะให้มันปรับโหมดโดยอัตโนมัตินะครับ หรือให้มันเปลี่ยนจากการชมภาพยนตร์เป็นการฟังเพลงหรือว่าเสียงปกตินะครับที่เน้นเรื่องของเอ่อเสียงพูดเป็นหลัก ใครซื้อไปเผื่อให้ลูกๆหลานๆเอาไปใช้งานด้วยนะครับ เรียนออนไลน์ก็สามารถจะเลือกเปิดตัวของ Kid Mode นะครับ ตรงนี้ได้ ปุ๊บนี่นะครับ เสร็จแล้วก็สามารถจะเข้าไปที่การตั้งค่านะครับ เพื่อให้เราสามารถจะล็อกตัวเครื่อง แล้วก็เลือกแอปที่ให้ลูกๆหลานๆใช้งานนะครับ เผื่อบางทีอยากให้แบบเรียนออนไลน์อย่างเดียว เปิด YouTube Kids นะครับ หรืออาจจะเลือกเกมที่เน้นเรื่องของการฝึกสมองเป็นหลักก็ได้นะครับ เนี่ยครับก็จะเห็นว่าพอเป็น ยู ไอ Kid Mode นะครับ มันก็จะมีความ cutie นะครับ baby baby อยู่นะครับ ก็เลือกเลยว่าจะโหลดแอปอะไรมาบ้างนะครับ ซึ่งใน Samsung Kids Mode ครับ ก็จะมีแอปที่อาจจะให้เด็กๆเอาไว้ใช้งานครับ อย่างเช่น สตูดิโอศิลปะระบายสีได้นะครับ มีให้ฝึกร้องเพลงหรือว่ามีแบบวงดนตรีนะครับ พวกนี้เป็นแอปเสริมให้อยู่แล้วนะครับ โหลดปุ๊บมีให้ปั๊บ แม้แต่กล้องยังมีใน Kid Mode ด้วยอ่ะ คือปรับ ยู ไอ ใหม่หมดเลย ส่วนแบตเตอรี่ของ Samsung Galaxy A ห้าสิบสอง S ห้า จี นะครับ มีความจุอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไวผ่าน ยู เอส บี ซี นะครับผม สูงสุดที่ ยี่สิบห้า วัตต์นะผ่านพอร์ตด้านล่างตรงนี้เลยนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องของการใช้งานแล้วก็ผมลองเสียบซิม ห้าจี มานะครับ ใช้งานกัน ทั้งวันเนี่ยยังไงก็ไม่หมด คืออยู่ข้ามวันได้ครับผม แต่ถ้าเกิดมีเรื่องของการเล่นเกมเข้ามากินพลังงานเพิ่มเติมเนี่ย อันนี้ช่วงเย็นๆค่ำๆอาจจะต้องมีการชาร์จแล้วเหมือนกันนะครับ แต่จริงตัวของหน้าจอ ยู ไอ ของชิปเซ็ตเนี่ยไม่ได้กินแบตมากนัก และจากที่ทดสอบมานะครับ ลองลากไปเลยซิว่าชาร์จเต็มของวันแรกแล้ววันที่สองจะหมดประมาณช่วงไหนนะครับ ก็เคยลากได้ยาวสูงสุดประมาณเที่ยงเที่ยงของวันที่สองนะครับ ก็จะเริ่มเห็นแล้วแหละว่าเอ้ยแบตเริ่มจะเข้าโซนแดงแล้วเข้า battery saving mode อะไรแบบนี้นะครับ ส่วนสีสันของตัวเครื่องนะครับ รอบนี้มีมาทั้งหมด สาม สีด้วยกันครับ Awesome Violet สีนี้เลยนะครับ ม่วงๆ แล้วก็มี Awesome Mint เป็นสีเขียวมิ้นท์นะครับ กับ Awesome Black ที่เป็นสีดำ ทุกตัวจะมาพร้อมกับฝาหลังในรูปแบบ matte นะครับ ก็คือจะไม่เกิดรอยนิ้วมือนะครับ มีความเงาบางๆเล็กๆ คือถ้าเกิดถูไปแล้วมีคราบมันก็เช็ดออกได้ไม่ยาก สำหรับราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครต้องการจะซื้อแบบผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เห็นว่า Samsung ออนไลน์นะครับ ให้ผ่อนได้ถึง สิบห้า เดือนครับ ตกคูณออกมาแล้วก็เดือนละ เก้าร้อย กว่าบาท พร้อมกับของแถมอีกเพียบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการรับชม YouTube Premium ฟรี ไม่มีโฆษณานะครับ สอง เดือน ฟัง Spotify Premium ฟรีอีก สาม เดือน ใครที่เป็นสายแต่งภาพนะครับ ก็มี Adobe Lightroom ครับ ให้ใช้งานอีก สอง เดือนฟรีๆด้วย แต่นี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าต้องดาวน์โหลดผ่าน Galaxy Store ของ Samsung มานะครับ ไม่ใช่ Play Store ปิดท้ายด้วยนะครับ ส่วนลดบริการต่างๆนะครับ กับ Galaxy Gift ที่หลายคนคุ้นเคยกันดีนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจ Galaxy A ห้าสิบสอง S ห้า จี ก็ต้องขอบอกว่ามันคือรุ่นหนึ่งที่เรียกว่าเป็นน้องๆ Galaxy S Series นะครับ อัปเกรดทั้งเรื่องตัวฮาร์ดแวร์ต่างๆ ได้หน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์มาแล้วใช่ไหม ชุดกล้องหลังพร้อมกับซอฟต์แวร์กล้องที่ใกล้เคียงรุ่นพี่ไปอีกนะครับ แถมราคาก็หมื่นต้นๆเท่านั้นนะครับส่วนใครที่รับชมรีวิวจบแล้วนะครับ อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติม อยากรู้ฟังก์ชันฟีเจอร์ตรงไหน คอมเมนต์มาถามมาคุยกันได้ เดี๋ยวเรามาตอบให้นะครับ ยังไงวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe droidsans ด้วยนะครับ ไว้กลับมาเจอกันคราวหน้า มี Request อะไรบอกมาถามมาเม้นมาได้เลย เดี๋ยวจัดให้ครับ